โย่สวัสดีทุกคนด้วย ก็ตามเคยฮะตามชื่อคลิปเลยก็จะมาบ่นเกี่ยวกับ arknights เนาะก็ arknights ที่ว่าก็จะคืออนิเมะของ arknights ซีซั่น2ฮะซึ่งเข้ามาแล้วแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยฮะ ซึ่งถ้าจะเริ่มบ่นก็ ขอบ่นได้เลยใช่ไหมครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าบ่นแล้วก็ ขอแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งติดตามช่องนี้ก็ติดตามต่อไปฮะ ขอบคุณครับ <laughs> โอเคหยอกหยอกก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะฮะสำหรับหลายๆคน โอเค มาฮะ arknights ซีซั่น2ก็จะดำเนินเรื่องของ โรดไอแลนด์เนาะไป มันก็เหมือนเดิมอะแต่ว่าก็จะมีโรดไอแลนด์กับเฉินก็คือฝั่ง นครหลงเหมินก็เข้ามาช่วย กันซึ่ง ถ้าจะพูดว่า มันแย่ยังไงฮะที่ว่าไปปราบกับพวกเยติ แล้วหลายๆเรื่อง ซึ่ง มันแย่เพราะว่าดำเนินเรื่องเร็วมาก แต่ถามว่าอินไหมอินนะ แต่เหี้ยชิบหายก็คือดำเนินเรื่องโคตรไวเลย คือแบบ จะพูดไงดีอ่ะ คือถ้าคนอ่านอนิเมะหลายๆเรื่อง หรือดูอนิเมะหลายๆเรื่องก็จะมีซับไทยขึ้นมาใช่ไหม แล้วให้อ่าน อันนี้คือแบบว่าคุณต้อง ค่อนข้างเก่งภาษาไทย แล้วก็ค่อนข้างอ่านไวเลยทีเดียว คือแบบปึ๊บเสร็จมา2บรรทัดปึ๊บ5วิไปปึ๊บบางอัน1บรรทัด3วิไป โอ้แบบ เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ แต่ก็ค่อนข้างโอเค เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอ่านไว ก็ถือว่าไม่มีปัญหากับตรงนี้ แต่หลายๆคนคือแบบไวมาก แล้วก็ในเรื่องบางฉาก แล้วก็ไอ้นี่ก็จะไม่ตรงกับในส่วนของ เกม ก็จะบางฉากก็จะไม่ตรงกับในส่วนของเกม ก็ น่าจะพอเข้าใจครับ เพราะว่า8ตอนค่อนข้างเร่งรีบ รีบเลยแหละ ไม่ค่อนข้างหรอก รีบเลย ก็ ก็พอเข้าใจได้อยู่เพราะว่าถ้ามีเวลาเยอะมันก็จะดีกว่านี้เนาะ สำหรับ arknights ซีซั่น2ก็ถ้าถามว่าซีซั่น3มาไหมมาฮะ มั้ง น่าจะมาเลย ก็รอดูอยู่ว่ามันจะเหี้ยได้สักแค่ไหนอะเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือไม่ค่อยถามว่าเป็นคนอ่านในส่วนของ เกมหรือเปล่าอ่านนะ แต่ว่า ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยก็เลยดูในส่วนของอนิเมะคร่าวๆไปก่อนแล้วก็คิดว่าจะค่อยกลับไปอ่านอีกทีนึงซึ่งในส่วนของเยติก็ อ่านมาหมดแล้วก็ มันไม่ตรงมันถามว่ามันตรงไหมอาจจะมีบางฉากที่ไม่ตรงกับบางฉากที่ตรง ซึ่ง มันมีหลายจุดที่อยากบ่นมากซึ่งคลิปของคนอื่นก็มีบ่นไปแล้วซึ่งค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งก็มาบ่นทีหลังเพราะว่า ไม่ค่อยว่าง โอเคนะ มาเดี๋ยวช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างก็ติดหลายอย่างเลย ติดเกมด้วยแหละส่วนหนึ่ง <laughs> ก็ ถ้าอยากดูคลิปบ่นคนอื่นก็สามารถไปดูได้ฮะก็หลายๆช่องเดี๋ยว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไลฟ์สดเนาะแต่ว่าอันนี้มาเป็นคลิปก็ขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่า แล้วก็ในเรื่องของอีเวนต์ใหม่ไม่ได้ลงก็ขอโทษด้วยในส่วนนี้ขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่า ถามว่าเล่นไหมเล่นฮะแต่ว่าไม่ได้อัดให้ดูเพราะ ถ้าอัดมันนานมากแล้วก็ รออีเวนต์หน้าฮะแต่ว่าจะไม่ใช่อีเวนต์เล็กๆแต่จะเป็นอีเวนต์ใหญ่แล้วก็ขอให้มีตัว limited เพราะว่าจะเก็บ ในส่วนของตัว limited ก็ตามนั้นฮะที่จะมาชี้แจงก็คือในส่วนของอนิเมะในซีซั่น2ซึ่งดำเนินเรื่องไวมากแล้วก็บางฉากที่โคตรน่าสะใจเลยสะใจมากแล้วก็ ไม่เศร้าแล้วก็ไม่ค่อยอินกับบางฉากก็ตามนั้นฮะแต่มีอินบางฉากนิดนึงกันนะเดี๋ยวจะมี service ให้กับคนดูก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะก็ขอให้สนุกกับarknightsครับขอบคุณครับ